Deep in the shadows, I know it's hard.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ สุดหล่อสุด love บ้านแมวยิ้ม channel ครับ เห็นไหมเพื่อนๆหลับสนิทชิดเชื้อเลยครับ หลับลึกลึกมากครับ น้องเล่นเล่นเหนื่อยทั้งวันเลยวันนี้ แล้วดูครับใส่เสื้อหลับโอ้โหอย่างเท่สุดหล่อจริงๆเลยครับดูว่าหล่อแค่ไหนครับ ดูหน้าน้องครับว่าหล่อแค่ไหนครับเห็นไหมครับหล่อสุดๆเลยครับ อ่ะเรามาปลุกน้องหน่อยว่าทำไมถึงหลับอย่างนี้ติมครับ ติมครับ ติม ติมครับ ติมครับ ติม ติมครับ ติมครับ นี่ลูกติมเป็นอะไรลูกติมฮะ ตื่นหน่อยได้ลูกโอ้โหหลับหลับสนิทจริงๆเลยครับ หลับ <laughs> หลับที่ว่าปลุกยังไงก็ไม่สนใจเลยครับติมครับ ดูครับดูครับติมครับ โอ้โหติมครับตื่นแล้วลูก ติมไฟไหม้ติมไฟไหม้ ติมไฟไหม้แล้วลูก ติมไฟไหม้บ้านแล้วลูกไฟไหม้บ้านตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วติม <laughs> โอ้ดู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 เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าไม่ครับไม่ตื่นครับ ติมบอกไม่ก็ไม่ไปเถอะติมไม่สนใจละติมอยากจะนอนอย่างเดียวตอนนี้ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วติมบอกเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอุ้ยจูจูโผล่จูโผล่ด้วย มีจูโผล่ด้วยนะครับมีจูโผล่ด้วยครับมีจูโผล่ <laughs> จูโผล่ด้วยโอ้ย ติมครับลูกไม่ตื่นเหรอลูกฮะ ฮะติม
ติมเก็บจูก่อน
ตอนนี้ โตเป็นหนุ่มแล้วครับนะติมน่ะติมโตเป็นหนุ่มสุดหล่อเลยครับเรามาดูหน้าชัดๆอีกทีครับนี่ครับ สุดหล่อสุด love บ้านแมวยิ้ม channel ครับนี่ หลับสนิทชิดเชื้อครับ <laughs> ฉายาน้อยติมคือ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นเล่นครับเพื่อนๆนี่ฉายาอย่างแท้จริงของน้องเลยครับ อ่า แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามช่องแมวยิ้ม channel ครับขอบคุณมากๆครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard.